เมื่อเย็นวานนะครับ ก็ไปหลังบ้านครับ ไปเก็บยอดมะรุม ดอกมะรุม แล้วก็ฝักอ่อนมะรุมนะครับ ที่ริมรั้วหลังบ้าน อันนี้ก็เป็นที่แม่เขาเก็บไว้นะครับ ผมก็มาช่วยทีหลังนิดนึง มาช่วยแม่สอย อันนี้ก็เป็นรั้วที่ปลูกต้นมะขามไว้นะครับ ยอดมะขามนี่ก็เอามาทำเป็นผัดเผ็ดหมูใบมะขามได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมะรุมที่เก็บได้วันนี้นะครับ ก็จะมีฝักเล็กๆ ฝักอ่อนๆนะครับ มียอดเล็กๆแบบนี้กินกรุบๆอร่อยดีนะครับ กินได้ทั้งเปลือกไปเลย ก็จะให้ดูดอกนะครับ นี่ก็เป็นดอกมะรุมนะครับ อันนี้บานแล้ว เอาไปแกงส้มนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมาก ตอนนี้แม่ก็กำลังจะมาเลือกนะครับ เอาเฉพาะส่วนที่มันแบบกินได้อะครับ ไม่เหนียว อันนี้ก็เป็นตอนเสร็จแล้วนะครับ ของเช้าวันนี้แหละ ตอนทำเมื่อวานไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เพราะมือถือชาร์จแบตอยู่นะครับ ที่บ้านก็จะแกงกับหมูย่างนะครับ เป็นหมูย่าง อร่อยดีครับ อร่อยแหละ เพราะว่ากินมาตั้งแต่เด็กและเมนูแบบนี้ แกงส้มกับหมูย่าง เจริญอาหารมากๆครับ ถ้ามีไข่เจียวนะ สุดยอดเลย